สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ครับนะทางซูแมวครับก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเหมือนเดิมนะครับนะวันนี้หยิบมาหนึ่งคู่ครับก็เป็นหนึ่งคู่ที่ทางซูแมวมั่นใจที่สุดครับเอามาฝากกันสำหรับ เอฟ ซี หน้าทางยูทูบนะสำหรับวันนี้ครับนะก็พิเศษสุดๆครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มน้ำเล่นครับหรืออยากจะเป็นครอบครัวเดียวทางซูแมวนะตอนนี้ครับในกลุ่มพี่ของทางซูแมวครับก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับขอย้ำนะครับนะแค่ไลน์เท่านั้นนะครับนะทางซูแมวครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนครับในกลุ่ม วี พี ของทางซูแมวครับนะก็จะมีทีเด็ดตัวเต็ง วี พี ให้ทุกวันนะครับนะก็มีทางด้านของตัวบอลสดด้วยครับตัวบอลสดก็จะรันกันทั้งวันครับและที่ขาดไม่ได้เลยครับก็เป็นด้านของตัวสเต็ปนะครับนะตัวสเต็ปของทางซูแมวครับก็จะคัดสวยไว้ให้ครับ สองสาม ชุดเป็นประจำทุกวันครับแล้วนี้ครับนะก็พิเศษอย่างนึงครับนะทางซูแมวครับก็มีกิจกรรมดีๆครับนะมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี หน้าทาง YouTube ครับได้ร่วมสนุกกันนะก็เป็นด้านของกิจกรรมทายผลสกอร์ครับสำหรับเพื่อนๆที่ท่านไหนครับนะที่ทายถูกครับทางซูแมวครับก็จะแจกเครดิตฟรีครับนะหนึ่งร้อยบาทให้กับทุกท่านครับใครที่ตอบถูกครับแต่การทายผลสกอร์ครับนะก็เพียงแค่พิมพ์คำตอบนะครับนะก็ส่งให้ทางซูแมวครับหน้าช่องทางไลน์เท่านั้นนะ ขอย้ำมาครับนะว่ากิจกรรมก็เล่นฟรีครับนะก็เข้ากลุ่มฟรีครับนะใครที่สนใจครับเดี๋ยวทางซูแมวก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ครับอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับทางซูแมวก็ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยครับก็ไปด้านของ เอส ซี ที ก็ตามด้วยแปดสี่ตัวนะอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ซี เอ ที ก็ตามด้วยแปดสี่ตัวครับสำหรับเพื่อนๆที่ท่านไหนครับที่สนใจก็สามารถแอดเข้ามาได้เลยครับหรือใครจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์ครับทางสมาก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามไว้กุนซือแมวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับมาครับแล้วก็มาฟังวิเคราะห์กันเลยครับนะหนึ่งคู่ที่หยิบมาฝากกันครับก็เป็นด้านของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเตรียมเปิดสนามเอติฮัดสเตเดียมครับต้อนรับการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้คำนะกรรมการเตะกันช่วงเวลาตีสองครึ่งของบ้านเรานะครับมาครับแล้วก็มาดูด้าน head to head ของทั้งสองทีมกันก่อนครับคู่นี้ครับนะเคยเจอทั้งหมดห้าครั้งครับก็เป็นด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะได้ที่สามครั้งครับทางเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะได้ที่สองครั้งนะเกมล่าสุดนะครับนะที่ทั้งคู่พบกันครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะก็เป็นวันที่หกเดือนสองที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับบุกไปชนะได้ที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับนะครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะของทั้งสองทีมกันก่อนครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับผลงานของพวกเขาในห้าครั้งหลังสุดด้วยกันนะครับนะผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับนะฟอร์มกำลังร้อนแรงครับก็มีพลาดสะดุดนะครับนะในนัดล่าสุดครับก่อนหน้านั้นนะครับก็สามารถเอาชนะได้ถึงสี่นัดด้วยกันครับสี่นัดที่พวกเขาชนะครับนะก็มีเกมลีกของเองสามนัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางเบอร์ลี่ครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับบุกชนะทางเบรนท์ฟอร์ดครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะทางเอเวอร์ตันไปครับที่สองประตูต่อศูนย์นะและหนึ่งเกมที่ชนะครับก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนะรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดที่หนึ่งครับที่เขาสามารถบุกชนะทางโคเปนเฮเกนได้ครับที่สามประตูต่อหนึ่งนะส่วนหนึ่งนัดที่เสมอครับก็เป็นเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาเปิดบ้านเสมอทางเชลซีไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของเราครับใน ส่วนในการลงทุนของเราครับใน ห้า ครั้งหลังสุดด้วยกันนะครับนะผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้ครับเพราะใน ห้า นัดหลังสุดครับพวกเขาสามารถทำเงินได้ถึง สาม ครั้งครับเสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะส่วนด้านผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านครับใน ห้า ครั้งหลังสุดด้วยกันนะครับนะฟอร์มของทางแมนซีครับก็ค่อนข้างร้อนแรงครับเพราะใน ห้า นัดหลังสุดนะครับนะพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง สี่ นัดครับแล้วก็เสมอไปเกมเดียวเท่านั้นครับเกมล่าสุดนะครับนะที่พวกเขาได้เล่นเกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองนะก็วันที่ สิบแปด เดือนสองที่ผ่านมาครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางเชลซีไปครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของเราครับใน สาม นัดหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับผมก็มองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะเพราะใน สาม นัดหลังสุดครับพวกเขาสามารถทำเงินได้หนึ่งครั้งครับเสียไป สอง ครั้งด้วยกันครับ มาครับแล้วก็มาดูหน้าผลงานครับหน้าของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับผลงานของพวกเขาใน ห้า ครั้งหลังสุดด้วยกันครับนะผมก็ยังดูดุ้มๆดอนๆอยู่ครับเพราะใน ห้า นัดหลังสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียง สอง นัดครับแล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันครับสองเกมที่พวกเขาชนะครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง สอง นัดครับก็มีเปิดบ้านเอาชนะทางฟอเรสต์นะครับนะที่สามต่อสองครับแล้วก็บุกไปชนะทางเอฟ แล้วก็บุกไปชนะทางด้านของวูฟแฮมตันมาครับนะที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วน สาม เกมที่พวกเขาแพ้ครับนะก็เป็นเกมลีกของเองทั้ง สาม นัดครับก็มีบุกไปแพ้ทางสเปอร์ครับที่สามประตูต่อสองครับเปิดบ้านแพ้ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับนะที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ทางลิเวอร์พูลครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนการลงทุนของเราครับใน ห้า ครั้งหลังสุดด้วยกันครับผมก็มองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะเพราะใน ห้า นัดหลังสุดครับพวกเขาสามารถทำเงินได้เพียง สอง ครั้งครับเสียไปถึง สาม ครั้งด้วยกันครับ ส่วนหน้าผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของเราครับใน ห้า ครั้งหลังสุดด้วยกันครับนะผมต้องบอกว่าครับนะฟอร์มไม่ค่อยดีครับยังเอาแน่นอนไม่ค่อยได้ครับเพราะใน ห้า นัดหลังสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับนอกนั้นก็เป็นการแพ้ไป สาม นัดแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดครับนะที่พวกเขาได้เล่นเกมเยือนครับก็เป็นด้านของเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นที่ ก็เป็นวันที่ สิบ เดือนสองที่ผ่านมาครับนะที่พวกเขาบุกไปชนะทางด้านของวูฟแฮมตันได้ครับที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน สาม นัดหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับผมมองว่าค่อนข้างใช้ได้นะเพราะใน สาม นัดหลังสุดครับเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง สอง ครั้งครับเสียเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับ ส่วนด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง สอง ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาอยู่อันดับที่ สาม ครับก็แข่งไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมครับเป็นการเก็บชัยได้ สิบหก นัดครับเสมอไป ห้า นัดแล้วก็แพ้แค่ สาม เกมเท่านั้นครับได้มาถึง ห้าสิบเจ็ด ประตูครับเสียเพียง ยี่สิบหก ประตูมี ห้าสิบสาม คะแนนครับส่วนด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับพวกเขาอยู่อันดับที่ สิบสี่ ครับก็แข่งไปหมด ยี่สิบสี่ นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ เจ็ด นัดครับเสมอไป สี่ นัดแล้วก็แพ้ไปถึง สิบสาม เกมครับได้มา สามสิบห้า ประตูเสียไป สี่สิบสาม ประตูมี ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ ส่วนด้านความพร้อมของทั้ง สอง ทีมในวันนี้ครับทางแมนซีครับพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามา สอง คนครับก็เป็นตัวหลักทั้ง สอง คนเลยครับนะก็มีทางด้านของยอสโกกาวาดิโอนะครับนะเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งครับอีกคนก็เป็นด้านของแจ็คกิลลิกครับที่มีการบาดเจ็บที่ขาหนีบนะครับนะก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ครับส่วนด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับนะพวกเขามีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาครับนะถึง ห้า คนด้วยกันครับตัวหลักนะครับนะก็เป็นด้านของนิโก้เฮนรี่ครับกับทางด้านของเควินเชสครับที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนหน้าของไลน์อัพนักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นของทั้งสองทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างเป๊ปกาวิโอลาครับนาเตรียมจับบอลมาแบบ สาม สอง สี่ หนึ่ง ครับผู้รักษาตัวด้านของแอนเดอร์สันครับสามเซนเตอร์แบ็กวันนี้ครับนาก็มีด้านของนาธานอาเก้ครับมีทางด้านของรูเบนดิแอสครับอีกคนเป็นด้านของคายวอลเกอร์ครับส่วนในกลางสองตัวครับนะจะเป็นด้านของอาคันจี้ครับจับคู่กับโรดี้ครับส่วนสี่ตัวรุกวันนี้ครับนะก็ไล่จากซ้ายมาขวาครับก็มีทางด้านของเจมี่ดูกูครับมีจูเลียนอาวาเลครับมีเควินเดอะบอยครับอีกคนก็เป็นด้านของฟิลโฟเดนครับส่วนกองหน้าตัวเป้านี้ครับจะใช้ตัวเดิมครับอย่างอีลิงเบลฮาแลนด์ครับกองหน้าตัวเก่งของทีมคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับเฮดโค้ชอย่างโทมัสแฟรงค์ครับเตรียมจะบอลแบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาตัวเป็นด้านของเฟกเกนครับสามเซนต์แบ็กวันนี้ครับนะก็มีด้านของคอรินครับมีด้านของพินน็อกครับอีกคนก็เป็นด้านของเบนมีนะส่วนในกลางห้าตัวนี้ครับทางขวาสุดครับเป็นด้านของโอเลอร์สลาฟครับทางซ้ายสุดเป็นด้านของเลกิลอนครับในกลางสามตัวครับมีด้านของเจนเซ่นครับมีนอร์กาดก็ยาเนลครับส่วนคู่กองหน้านี่ครับนะจะเป็นด้านของอีวานโทนี่ครับจับคู่กับเมาเปครับก็จะเป็นสองตัวเก่งทีมครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนหน้าของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดมาต่อที่สองลูกครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลลงอยู่ที่ลูกครึ่งครบสองครับส่วนหน้าของราคาสูงต่ำนี้ครับนะเปิดที่สามลูกควบสามลูกครึ่งครับส่วนหน้าของราคาหนึ่งคูณสองครับราคาหนึ่งให้เจ้าบ้านชนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด เท่าครับราคาสองให้ทางเบรนท์ฟอร์ดชนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ เท่าครับก็ต้องบอกว่าราคาหนึ่งคูณสองที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางแมนซีจะชนะนะสูงถึงสิบเท่าด้วยกันเลยครับ ดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในวันนี้ครับอาจจะสูงไปนิดนะครับนะแต่ถ้าเรามาดูจากผลงานโดยรวมทั้งสองทีมครับก็ต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับค่อนข้างดูดีกว่าเยอะนะเพราะในห้านัดหลังสุดครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับเป็นการเก็บชัยได้สี่นัดครับก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าครับนะพวกเขาพลาดเสมอแค่นัดเดียวครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางเชลซีนะนอกนั้นครับก็สามารถเก็บชัยได้ถึงสี่นัดติดต่อครับแต่ผลงานเกมในบ้านครับนะก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งสุดๆครับเพราะในห้านัดหลังสุดนะครับนะพวกเขาครับไม่แพ้ใครเลยครับนะทุกรายการครับสามารถเก็บชัยได้สี่นัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับต่างจากทีมเยือนครับนะอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับที่ผลงานชั่วโมงนี้ครับนะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ครับห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บชัยได้เพียงสองนัดครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะแต่ผลงานเกมเยือนของเราครับในห้าครั้งหลังสุดครับเก็บชัยได้เพียงนัดเดียวครับตรงนั้นก็เป็นการแพ้ไปสามนัดครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดด้วยกันครับต้องบอกว่าผลงานเกมเยือนไม่ค่อยดีครับนะของทางเบรนท์ฟอร์ดครับบวกกับ head to head นะครับนะที่ทั้งคู่พบกันครับก็ต้องบอกว่าทางแมนซีครับก็สามารถบุกไปชนะทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดได้ที่สามต่อหนึ่งนะวันนี้ผมคิดว่าครับทางแมนซีครับได้เล่นเกมในบ้านครับผมคิดว่าครับนะมีสองประตูขึ้นไปแน่นอนครับบวกกับทางด้านของอันดับตารางคะแนนนะครับนะต้องบอกว่าครับพวกเขาก็พลาดเสมอทางเชลซีไปครับดูแล้ววันนี้ครับนะทางแมนซีครับพวกเขาต้องชนะเท่านั้นนะครับนะเพื่อจะอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์ต่อไปครับ ดูแล้วนี่ครับนะขอกัดฟันครับต่อไปที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ราคาที่สองลูกครับฟันธง ก็จบไปแล้วครับนะหนึ่งคู่ครับที่ทางสุแมวเอามาฝากเพื่อนๆพี่คนครับสำหรับหน้าทาง YouTube ครับสำหรับใครครับที่อยากได้ตัวเน้นตัว วี พี ครับหรือตัวสเต็ปเพิ่มเติมครับก็สามารถเข้ามาขอทางสุแมวได้ครับนะในกลุ่ม วี พี ครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากไปครับทางสุแมวก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะวันนี้ทางสุแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ